อันนี้พ่อปอมสิต้มไก่ย่าปูสู่กินเด้อพี่น้องเด้อไก่กินได้นี่นะสุมันสุมัน
เอา โอเคครับพี่น้อง
ผมครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ป๊าดสิสิบโมงแล้วพ่อสิบโมงแล้วท่านได้กินข้าวอยู่ห้องกันเลย
เขาเอียงเขาเทียงเขาเศร้า
ร่วม ข้าวโฮม
เขาตุ๊ด
ข้าวโต๊ด กินสามข้าวฮอต
<laughs> ว่าเทียงก็บ่ใช่ ว่าเศร้าก็บ่เชิง
ครับผม
เทียงก็บ่ใกล้
อันนี้พ่อปอมสิต้มไก่ย่าปูสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
ก็สิซ่าไว้ยังหรอพี่น้อง พุ่น โรงงานผลิต
ครับสวัสดีครับ
<laughs>
ผลิตบังลั่นนี่พี่น้องพิสุทธิ์ใจ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม อันนี้ มื้อนี้เฮ็ดบังลั่นนำ
เพิ่มอีกแจ็คบังพี่
สี่สี่สิบหกสิบหกบางเลยเนาะพ่อ
สิบหกบังนี่ผู้ได้สนับสนุนพี่
ไอ้พี่หยังล่ะจำชื่อมันบ่ได้ไหม
เพิ่นมาว่านเห็นไหม โอ้ยมาคำคำมานี่เพิ่นมอบปัจจัยให้พันหนึ่งผมเลยไปซื้อบังมาเลยบ่เสียเพิ่นอยากกินปลาไหล
เฮ้ย เนี่ย
มาบัดเนี่ย
เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินปลาไหลแหละว่าซั่น
<laughs> นั่นแหละ
เออเพิ่นก็เลย ก่อนที่สิกินเขาต้องมีบังซะก่อนเราบ่ะ
แม่น
อืมก็เลยเฮ็ดบังเพิ่ม
นี่ล่ะโอ้ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายเด้อ ว่าเฮากะบ่ได้เอาไปซื้อเหล้าซื้อยากินเมาไม้นอนเกียกขี้ดินขี้หญ้าน้ำมันสองทางดอก
ครับผมได้ประโยชน์นะพอเนาะ
เบิ่งเอาได้น้ำเขียวมันทุ่มนู่น
ได้ประโยชน์เด้พี่น้องได้อยู่สิบหกบังเด้อพี่เด้อ
เป็นละร้อยสามสิบบาทพุ่น
เออ
<laughs>
อันนี้สิไปเพิ่มเด้ เพิ่ม
แม่นครับ
เขาว่าเพิ่มยัง
ตืมกัน
ซื้อซื้อไปเพิ่มตื้มกัน
อืม
เสริม กำลัง
เติมกำลัง
นี่พ่อปอมกับยีต้มไก่สู้กินพี่น้อง
ต้มเป็นตัวเลยเด้อ
ครับผมไก่ย่าปูเลย
ไก่ย่างปูปูเด้อ
ผู้ใดท่านได้กินเขาสวยกับอดใจรอมาถามมากินน้ำพ่อปอมเลยพี่น้อง
ใจเย็นๆไว้ก่อนเด้อครับเด้อ
ให้พ่อปอมลุกขนล้นปีกจักข้าวก่อนพี่น้อง
แม่นครับผม
ครับผม
คันต้ม
จะมาอยู่มากินน้ำกัน
คันต้มบ่ลกคนลงหยังก็คือจังผักหลายพุ่นเนาะ
มันไม่ใช่ <laughs>
<laughs>
เป็นแต่เสียบเนี่ย ป๊อดมือเนี่ย น้ำยาก็เป็นสีนี่เพราะเป็นเลี้ยงเลี้ยงอุ้ยหุ้ยขึ้นเหี่ยวเรียบร้อยเลย
ว่ามันเหี่ยว <laughs> เบิ่งแล้วบ่แม่น
<laughs> จะได้เถอะ น้ำยา
เบื่อ
เบอร์
<laughs>
เบอร์เอาเย็นๆก่อนพอเอาเย็นๆก่อน
มันก็เป็นทรงนี้
มันดีมันดีวะ
บ่คือทรงแนวอื่นแล้วมาเลย
บาทที่นี่
มา
ได้เวลาครับเอาเนี่ยเขานะเขาหากันนะดิ
เอ้ย
โอ้ยแมงวันอย่างไรจังไรดอก
เบิ่งเด้อครับ
ค่าจ้างกับบริเสียค่าเรียกกับบริจ้างป้า
นี่คือ คือ
นโถ
คือคือต้มเป็นโตนี่ครับผม
อืม
เนี่ยตับแต่ใส่พุงใส่ไว้จังซี่
เอาเข่าข้างในเนาะพ่อเนาะ
บาดของในดิเอาสิห่อได้บ่นี่ เอาไข่ไงใส่น้ำบ่
บุบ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 
ไข่ไง นี่เด้อครับพี่น้อง การเอาเห็ดเอาสิจังซี่ เอาสิหักขาตอมขาเขา
โอ้โถ
แล้วก็ตอมโต
จับขาทาง
เนี่ยครับจับขาทั้ง นี่ครับพี่น้องตัวนี้เขาก็ของมาพี่
โอ้หากัน
แม่น ปึ้ง
กำแน่นๆพ่อ
กินน้ำเลยเด้อเงาปู นี่แหละเขาเจ้าเอื้อนว่าต้มยาปูครับผม นี่นะครับตัวตัวเด็ดลีนี่อย่าขาดตะไคร้นะครับ คือตะไคร้นี่สิเป็นตัวเก่งที่ อยู่ในต้มไก่เป็นโต
นัมเบอร์วัน
นำเบอร์วันเลยครับผม
ครับผม
แต่ว่าจำเป็นต้องใส่หัวดิครับเพิ่นนี่แต่ว่าให้ใส่ให้ใส่ใบใส่ใบมัด นี่ เอ้ย
มันอยู่แล้วครับเดี๋ยวมันปิ่นพลานลง
บ่มีปีนครับผมขันไปถึงน้ำมาเป็นน้ำไหม
นี่ว่า
นี่
อย่าว่าไกลบ่ตายเลย
อืม หาว่าเนาะ
<laughs> เลียนคุยคุยคุยเป็นได นี่แหละพี่น้อง
โอ้ยนี่นึงอีกอ่ะ
สัตว์สาว่าสิ่งแต่ว่าไก่นี่บ่แม่นไก่บ้านสวนนะพี่น้องเด้อ
ครับ
ไก่ กินได้นี่นะสุมันสุมันไก่ตายเบี้ยเบิด เรียนกันจักมืออยู่ดอก
ไก่เบียดติ
พุ่นแล้วเจ้าของเพิ่นล้างถ้วยอยู่ <laughs>
<laughs> นาน
เพื่อนไอ้แห่อยู่ โอ้ย
คนเลี้ยงไก่นี่ก็บ่จักเหม็นขี้ไก่นะ
หักหลาย โยนละพ่อ
เอา
สู้กันนะ
โอเคครับพี่น้อง
ป่าทู มันต้องลงหมอแล้วล่ะ
ลงแล้ว
มาเอาปะ ยังมายังมาพอ พึ่งหมอเด้อนี่ ฟังเสียง แม่นแท้ๆพ่อ
สวัสดี
บู
น้ำคือออกแดงตรงคือแต่ว่า
ฮ้อนฮ้อนมือ
<laughs> ฮ้อนมือติ เอาครับบัด
มันสิบุกบุกขึ้นมาเองมาพ่อ
แม่นครับเดี๋ยวมันขึ้นมาของมันเองละ
อืม
นี่ ปิดฝาไปเลยบัด
เห็นไหมพี่เสียงไหม
นี่พี่น้อง
บู
ต้มไก่ยาปูนบ่พ่อ
เนี่ยเขาเอื้อนว่าต้มไก่โต
สวยงามพ่อเฮา พ่อปรุงเนี่ยร้อนบ่
ต้มไก่ย่าปูปรุงแล้วเด้ครับ
ขั้นตอนสุดท้ายเฮา
<coughs> นี่เด้ ไอ้ตัวยุ่งนี่
ของแท้
ของแท้นี่ ใส่เลยครับ
นี่ หอมที่กินกันแล้ววะเนาะ เอ
<laughs>
อ
ขันมุมีตัวนี้ยากอยู่ดิ อืม ตัวนี้บ่เป็นหยังเลยเพราะว่าเขาใส่แล้ว
จบเกม
เอาออกเลยแม่นบ่พ่อ
จบแล้ว พอเอาออกเลย
จบเกม
คือจบแล้ว
ซิดออกทั้งข้าง
นะ เขาเอื้อนว่าจบแต่ว่าตัวนี้พลิกลงจะหน่อยตัวนี้เย้าออกเด้อ เนี่ยยามเอาไปเทไปยังนี่
เดี๋ยวเราเราอบไว้ก่อน
แม่น
เราจั่งสิมากลับอีกทีหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเราไปเบิ้งน้ำกันตอนเขาเทลงสระ
โอเค
ครับผม
ครับผม เพราะ หันว่าครับ
มึงได้ถ้วยเปล่า
<laughs> ยังอยู่ดียี่เกี่ยว
เออ
มาเดิน
ครับพี่น้อง
เออถูก
สำเร็จลุล่วงด้วยดี ไก่ย่าปูเนาะพ่อ
ยายหล่นเขินนะครับเด้อยายหล่นเขียนนะครับเด้อ
บ่มีการตัดดิครับนี่
แมวนี่สวดลง
คือเป็นโตดิ
ค่อยๆยกลงแมว แบบนี้ป้าเชียงใน
โชดท้อง
ของน้องต้น <laughs>
<laughs> ว่าไปอีกแล้วเว้ย
อันนี้ที่มันเกียกาทางเอาเอาวักแม่
นี่มันจะแม่นบะ
ตะไคร้ตะกอ
ไก่ไก่เอ็นตุ่มไก่ยาปู
ครับผม
ปีละเที่ยพ่อ
แม่
ตับไตใส่พุ่งไหมพี่น้อง
คือ เขาสิต้มมัดโตมัดต้มไปเลย
แต่เขาใส่สมุนไพรอยู่นิดหน่อย
ใส่นี่ครับบ่ใส่ว่าอะไรเด้
ยิ้มหวาน <laughs> เออ
สมุนไพรข้างรั้ว
สมุนไพรข้างรั้ว
พ่อใหญ่สดเบิ่งนะพ่อใหญ่
โอเคอยู่แล้วมาอะไรก็สั่งเดี๋ยวซีมหน่อยมาบากัน
ไก่สูตรนี้ก็สิเป็นไก่สูตรของพ่อปอมเนาะ
นี่แหละครับ
ที่
ของแท้ดำดึงเลยนะครับเนี่ย
เอฟ ซี ทุกคนก็สิรู้ล่ะต้มไก่
ชิมมันนะพ่อ เป็นไหน เป่าโดน
เออ มดกู้ขี้แตกอยู่นั่นนั่งแซ่บนะ
ไปลุย
เอา
เสียงเจยลุยตอน
ลุยเลยครับ ลุยเลยครับบัดนี้แหละ เคยไปน้ำกันกับพี่กับน้องเลย
พ่อ
เขาเจ้าว่า
มาแล้ว
เอ้า
ก่อนกินข้าวกินน้ำ
น้ำยาตัวนี้ไหม แม่นบ่ อู้แม่นอยู่
อู้ขึ้นขึ้นเทียเดียวตื่นเตียงขึ้นยุบแล้ว โอ้ยกินข้าวเสียปวดเป็นสิล่ะ
ให้
มั่นใจเอาเด้อ
โอ้ยขอซะเด้อ
พี่น้องเฮ็ดเบิ่งเด้อ
อันนี้เด้อ
ให้พี่น้องเฮ็ดเบิ่งว่า ส่วนมากเฮาต้มเป็นโต
จังซี่ล่ะ
กินเลยค่อยๆกินเบิดก่อนเด่น
อืม
เหลียวกลับมาซั่นเว้ยเหลือแต่ตาห้อยถ้วยว่า
แต่แนวเป็นตากิน
เดี๋ยวนี่ผมก็สิ ตะเกานี่ผู้ใหญ่หน้าหมาเด้ตะเกานี่
แม่นแท้แม่นแท้
เออ
แต่ว่าบ่แม่นดอกซุมื้อนี่เนาะพ่อเนาะ ครับ
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวเปียวมีดเดี๋ยวเปียวมีด
กินโลดขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยวสิได้เปียวมีดจักหน่อยมาหั่นเนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวว่าตัว
<laughs>
หั่นแบ่งแหน่เห็นว่าก็เด้เนาะ
กัดแบ่งก็ได้
กินแต่
หั่นแบ่งแหน่
กินแต่ผู้เดียวว่าติ
เออ
เจ้าว่า
น่ะลงตัวได้นี่
อืม
ตับ
เฒ่าผู้เฒ่าหน้าหมาลอยกินไตไก่อยู่นะว่านี่บ่เนี่ย
อี
เอามาใส่มันก็ฮ้อนกระโดด
เอามาเป่า
มันบ่ว่าแล้ว อันนี้ลองเบียดเบิ่งเอียงก็เลย
อืม
กับหวนปู
ฮ้อนเนาะ
มาที่
ฮ้อนอีหลีล่ะ
มาที่กิน เออ
กูบอกเตรียมว่าบ่ให้เป่าบ่นี่แม่นเนาะเป่า
คือว่ากินแต่น้ำก่อนยังนี่พี่น้องซดน้ำก่อน
คือตั้งแกงแท้ที
เพราะไงอันอันนี้ ดี
ตาจนม่วงเนาะ
อืม
อายขึ้น
เบอ
นี่ล่ะพี่น้อง
มี
นี่แนวแซ่บๆของพ่อปอม
ไล่ใส่เพราะ
เอฟซีของทุกผู้ทุกคนนี่
แต่ว่าจะไล่ตอนนี้เด้อ
ถ้าผู้ใด มาผมอยากให้แวะกินข้าวน้ำไปกินว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ผู้ใดก็สร้างเลยครับกินข้าวอยู่น้ำเราจึงไปใส่มาใส่
ลุยพอเข้าไปเนี่ย
ดีบ่ดี นอนนำกันสักเกินคือยังสุริยา บ้านทาเฮานี่เอา ที่รถมาให้ก็ใส่หลายพุ่นเนาะ
หมอรถ
กระสอบหนึงมันไว้
บอกว่ากินไป
บ่แม่นเพิ่นขาทางอ้อมติพ่อใหญ่
<laughs> บ่ดอกเพิ่นก็จะนึงบ่ฮู้นะ
สดน้ำสะก้อนเฮาเนาะพี่เนาะ
<laughs> หวานเนาะ
ผมละวานมันมาตะเรียนออกกำลังกายเมีย
ขอตัวละขอบคุณกันเด้อครับ มันฮ้อนนี่บ่ ธรรมดาเด้อครับ
บ่แม่นว่าหยังเด้อที่นั่งเบิ่งอยู่นี่ คือรอ
<laughs> นี่คันมาผมหมู่สิเป็นจังซี่ล่ะว่าต้มไก่เป็นตัวให้กิน แต่ว่าคันเราต้มเป็นตัวนี่จะไปแพ้จะไปล้างน้ำคักหลายมันจืด
สิแม่นเขาทางผุ่นเบิดได้เนาะ
แม่นครับผม
นี่พาลูกไปเรียนวัดเด้อบัดนี้
กินแล้ว
พาลูกไปเรียนวัด
อืม จำคำนี้หลด กินคำหน่อยไรมันบ่แซ่บหรอก
พ่อกินได้แล้วกินได้แล้ว
ไตพ่อไตไต
เพราะว่ามันเย็นแล้ว
เจียวก็เจียวครับเจียวเนี่ยพุ่นเนาะ
ตามด้วยไต ไตพ่อไต
มันเย็นแล้ว
สีกเลยพ่อ เอาแม่ขาดเอาแม่สันขาด บูขาดเลยอ่ะ
มันนุ่มเลยนะ
มือ แสดงว่ามันมันมันเขาต้มได้เปื่อยครับ
ครับ ได้ที่เลย
พ่อสาน้ำพ่อสาน้ำ แต่ว่าเป่าจังไงเด้อ
เบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเด้อ
สาเด้อสาเด้อเป่าจังไงเด้อเออ บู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 
ฮ้อนคือเก่า
เบิ้ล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 
เบิ่นมาได้
เบิ้ลเบิ้ลจักบาทกัน
ฮ้อน
จะตักเต็มแล้วเป็นไง
ปอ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 หลุนน้ำเลย <laughs>
นี่
คล่องบ่ คล่องครอ
มันจะมันคักนะบัด
กินข้าวอ่ะ
เบิ้ล
อืมอย่าสั่นอย่าสั่นถือปุ้ยใกล้
นั่นล่ะของพ่อ
นั่นล่ะของแท้
เป็นยังว่ามันฮ้อนนั่นอันบ่ฮ้อน เออเอาออกไปมันเย็นก่อน
นี่
เพราะว่ามันต้มได้ที่พวกเอ็นพวกหยังมันสิ
มันเปียพอดีเนาะ
นุ่มไปเลยครับ
เบยมีกอปากพร้อมมา
เอา วางเส้นสั่นไหม
อืม <laughs>
มันเปียพอดึกเข้าไปนี่
อืม
เดี๋ยวพอดีแล้วเนี่ย
คนอะไรชอบตีน
อืม
ไก่ตีนไก่นะครับไม่ใช่ตีนอย่างอื่นครับตีนไก่ครับ
เพราะฉะนั้นพ่อปอมจะว่าการต้มไก่ต้องหู้
เขาต้องกินเท่านั้นเลยเอาตอนใหญ่ไว้มัน
ลักษณะแบบใดมันสุกส่ำใดส่ำใด ลางคนก็บอกว่า น้ำขึ้นหน่อยแต่ไก่จะสุกอยู่บ่
อืมได้
ไปไปว่าเฮาบึบ
มันหนันพอดีป่ะ
จังสี่ล่ะผู้ใหญ่หน้ามาลอกกินไต ไตไก่ผู้ตั้งข้างว่าสิปั่นบ่ปั่นให้ผมซ้ำ
แม่ว่างไว้
<laughs> นี่แม่
ลืมลืม
โอ้เบิดเลยอ่ะพวกนี้แม่มันว่าสิปั่นผมอ่ะ
บ่แม่นอยากลืมเรื่องมันเลย
เจอบ่สิฟ้าให้อ่ะ
มันนุ่มไหม
มันเป็นยังละผมกินตับแล้ว
เอาว่างไว้นี่ไปอย่างละอืม
แต่ว่าการต้มไก่กับหนังเขาต้อง ลักษณะเขาต้องรู้จักด้วยว่า
ขอห้องได้ปีป่ะนี่
ไก่ซ้ำนี้ตัวซ้ำนี้ต้มน้ำมันในน้ำซ้ำนี้
อ่ามึงเอ้ย
<laughs>
วันสิออกความกัน
อืม
เปื่อยให้ดีแม่มึงเนี่ย
เปื่อยมันนุ่มไปเลยไหม
เปิดแสบ
เดี๋ยวผม
มันอยู่กับเขาต้มนั่นล่ะ
ต้องกันเคลื่อนไปก่อน
แม่เอ้ย เนี่ยต้อง
ฮึบฮึบ
แล้วก็สุดใจแ
ฮึบฮึบ
นี่ขอบคุณหลายๆ
ต่ว่า
เอาแพง
หลายครับแท้
อืมบ่ข่อยบ่ไหวแล้ว
เอากิน
ชูเจ้าวะ
โอ้ย
สามันตัวเมียไก่ก็คือไก่
อืม
สัตว์สาบ้าซิง
เพิ่นอยากเพิ่นอยากลงหม้อ
ล้างเลยค่ะที่ของล้าง
อืม อืมพี่แกดีป่ะ
แม่น
แต่ผมก็ก็จะบอกพี่บอกน้องเด้อ การต้มไก่ไก่เป็นตัวนี่ ก็จะไปเลี้ยงไฟกระไหล
มีเรื่องนะพ่อเนาะ
ต้มเรื่อยๆแม่นบ่ อืม
พอสิเปียหมด ทั้งขาทั้งตัวทั้งหยัง แต่ไฟห้องก็เงียบก็ไหลไปเรื่อยๆ ก็เบิ่งน้ำแหน่ ไก่ตัวนี้ซ้ำนี่ก็เบิ่งน้ำไป ค่อยๆหยอดไปจังน้อย
เพื่อนว่าแสงเจ้ยลุยตอนบ่
<laughs> ตัวหน้านี่ ปกติแล้วมันจะแซ่บหนูหลายกว่านี้ดิ สิใส่บักสัง บักสังบ่ใหญ่นี่ผมสิพาพี่พาน้องไป สิเฮ็ดไปเจ้าไปได้ก็จัง บ่จังว่ากันถึงเด้อครับแต่สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับ บ่ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกล <laughs> ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขเจริญเด้อครับ
ปอมปอม
<laughs> ก้าวเข้ามามื้อนี้ก็สวัสดีจากพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ